สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้แพรวาแต่งตัวเสร็จแล้วนั่งรอ รอเวลา อู้ ฟังแม่ลืมนาฬิกา นาฬิกาแม่น่ะ The golden one อยู่ไหนวะ นี่ เดี๋ยวแม่ไปเอาเอง แป๊บนึง เอานาฬิกาก่อน พี่น้อง อย่าด่าเด้อ คือคลิปนี้เด้อ จะมาเล่าให้ฟังเตือนภัยเด้อพี่น้องเด้อ เตือนภัย เตือนภัยเรื่องอะไรไปว่า นาฬิกา คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ที่แพรเคยทำคลิปแบบว่าสแกมมงสแกมเมอร์อะไรนี่ไปเนาะ วันนี้โดนกับตัวเองพี่น้อง โดนคืออะไร จะเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อ 2 วันที่แล้วเนาะ แพรมีแฟนคลับในช่องเรานี่แหละจ้ะ ที่เขาหวังดี ที่เขาเคยดูคลิปอะไรเราแพรอย่างเงี้ยเนาะ เออ จะเล่าให้ฟัง ก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่าโดนอะไรเนาะ ก็จะเล่าที่มาที่ไปก่อนนั่นแหละจ้ะ ก็คือว่าเราก็จะเตือนทุกคนไปด้วยว่าระวังเด้ออะไรเงี้ย ซึ่งเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่ามีแฟนคลับส่งข้อความมาหาแพรในเพจว่า เนี่ย น้องแพรคะ เนี่ยเหมือนหน้าคุ้นๆ เหมือนแฟนน้องเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง บอกว่าหน้าตาคุ้นๆ เหมือนแฟนผู้ชายคนนี้ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนแฟนน้องแพรเลย พี่เคยเห็นในคลิปว่ะ เขาก็ส่งแคปรูปอันนี้มาให้แพรดูจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแพรจะเปิดให้ดูเป็นข้อความในเพจเนาะ เดี๋ยวนะ เป็นข้อความในเพจ Pajanina เนาะ แพรก็จะกดเข้าไปในข้อความจ้ะ นี่ ก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้เนาะ แพรไม่รู้ว่าจะเอ่ยชื่อเขาดีไหม นี่ไง นี่จ้ะ เขาส่งมาว่า เขาส่งรูปอันนี้มาก่อนเนาะ เออ แล้วพี่เขาก็บอกว่า คนนี้ใช่แฟนพี่ไหมคะ พอดีคุ้นรูปค่ะ น่าจะมีคนอ่ะ เอารูปมาเล่นหรือเปล่าคะ ว่ะ เหมือนมีคนแอบอ้างเอารูปไปใช่หรือเปล่าอะไรงี้เนาะ เออ แพรก็ ใช่ค่ะ มาจากไหน แพรก็เลยบอกว่า แต่ทักว่าหน้าคุ้นๆ มาจากเบลเยียมหรือเปล่า เขาบล็อกไปเลย ก็คือพอพี่คนเนี้ยเขาเข้าไปทักว่า เออ หน้าตาเธอคุ้นๆ นะ ใช่อยู่เบลเยียมไหมอะไรเงี้ย นางก็บล็อกพี่เขาไปเลย นั่นเลยจ้ะ เขาบอกว่าหน้าคุ้นๆ เคยเห็นใน YouTube อะไรงี้เนาะ แพรก็เลยแคปให้เขาแคปส่งมาให้ดู พี่เขาก็แคปรูปนี้ให้แพรจ้ะ ซึ่งป๋านิกท่านแรนจ้ะ เป็นป๋านิกแต่ว่าชื่ออื่นอะไรงี้เนาะ เออ นี่ อยู่ในเว็บไซต์ไทยเฟรนดี้ เออ แพรเห็นนั่นแพรก็คิดว่า อ้าว อี อีผัวฉัน มันไปสมัครทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไรวะ ตอนแรกคิดอย่างนั้น มันไปแอบสมัครไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งมาดูชื่อก็ อ้าว ทำไมโจอี้วะอะไรเงี้ย ก็เลยถามนาง นางก็บอกว่า ไม่ใช่ ฉันไม่เคยมีเว็บแบบนี้วะ ฉันไม่เคยสมัครเว็บแบบนี้ แล้วทำไมถ้าฉันสมัครทำไมฉันต้องใช้ชื่อคนอื่นอะไรว่าไป ซึ่งเว็บนี้มันต้องจ่ายตังค์เสียตังค์เข้าไปดูเนาะ ซึ่งแพรสามารถเช็คได้จากเวลามันตัดค่าสมัครจากบัตรเครดิตอะไรเงี้ย ซึ่งป๋าบอกเธอก็เช็คดู ไม่มีดอกว่ะ เพราะว่าเพิ่งสมัครได้เว็บเนี่ยเพิ่งสมัครได้ เขาเรียกว่าอะไร นางอะเพิ่ง พี่คนนี้เขาบอกว่าเพิ่งสมัครได้ 5 วันนะ เออ พี่เขาบอกว่าเพิ่งสมัครได้ 5 วัน ก็แสดงว่าไม่ใช่ป๋าแน่นอนว่ะ แพรก็เลยบอกว่าแล้วเอาไงนี่ เขามีคนเอารูปเธอไปใช้ ป๋าก็เลยส่งค่ะ เดี๋ยวแพรจะเล่าให้ฟังเนาะว่าการที่เอารูปไปใช้นี่มันคือทำไมเราต้องโกรธ แล้วทำไมเราถึงมีผลเสียอะไรเนาะ ซึ่งเดี๋ยวแพรจะเล่าให้ฟังก่อนว่า แพรก็เลยบอกป๋าว่างั้นเราจะเอายังไง ป๋าก็เลยให้แคปอันเนี้ยส่งไปให้แก แล้วแกก็ทำการ report จ้ะ เว็บไซต์ไทยเฟรนลี่อะไรนี่แหละจ้ะ เป็นเว็บหาคู่เนาะทุกคน ซึ่งนี่แหละอันตรายที่สุดแล้ว เราต้องระวัง เราต้องระวังทั้งคนหาคู่ ซึ่งเราโดนเอารูปไปแอบอ้างใช้แบบเนี้ยเนาะ เราก็ต้องระวังตัวแล้วเราก็ต้องจัดการมันให้เร็วที่สุด ไม่งั้นมันอาจจะเป็นผลเสียที่ยิ่งใหญ่ตามมา คืออะไร เดี๋ยวแพรจะบอก นั่นแหละจ้ะ หลังจากนั้นป๋าก็ส่งอีเมลไปหาเว็บไซต์เขาเนาะว่า อันเนี้ยผู้ชายคือเนี่ยเขาเอารูปฉันมาใช้งานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ได้ผลตอบรับกลับมาดีมาก ก็คือเขาก็บอกว่าเขาได้บล็อก account นั่นไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เออ ป๋าก็ส่งอีเมลไปว่าเนี่ยเธอดูซิว่า account username มันเนี่ยเขาเอารูปฉันไปใช้งาน ซึ่งไม่ใช่ฉันอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งรูปถ่ายนี่หลายคนอาจจะสงสัยว่า รูปเนี่ยป๋าเขาได้มาจากไหน อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเราก็เลยเช็คว่าเฮ้ยรูปนี่ป๋าถ่ายตอนไหน ป๋าก็นั่งพูดกับแพรว่ามันอาจจะมีจากใน Facebook รูปเนี่ยถ่ายเมื่อกี่ปี ประมาณ 4 ปีที่แล้วเนาะ รูปเนี่ยน่าจะได้ถ่ายประมาณ 3 หรือ 4 ปีที่แล้ว ถ้าจำไม่ผิด ก็คือเป็นรูปที่เราป๋าถ่ายตอนไปเที่ยวสเปนกัน แล้วรูปนั่นน่ะ มันจะเป็นรูปที่แพรนั่งอยู่ข้างๆเนาะ ซึ่งนี่จ้ะ เดี๋ยวแพรจะให้ดู มันจะเป็นรูปนี้ เดี๋ยวแพรจะให้ดู นี่จ้ะ มันจะเป็นรูปนี้เนาะ ซึ่งรูปเต็มตัวป๋า แต่เขาอะตัดไปแค่นี้ แล้วที่นี่แพรก็เลย เอ้ย แล้วเป็นเพื่อนใน Facebook เธอหรือเปล่างั้น หรือว่าเป็นเพื่อนใน Facebook ฉันอะไรเงี้ย เราก็มานั่งคิดกันว่าใครสามารถทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ย เราก็เลยลอง search ชื่อป๋านิกเนาะ ใน Google จ้ะ เซิร์ชชื่อป๋านิกใน Google ก็จะมีรูปป๋านิกขึ้นมา ตรึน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  แล้วก็รวมทั้งรูปนี้ด้วย แล้วก็ป๋าก็เลยนึกได้ อันนี้ก็เป็นรูปกับแพรเนาะ เป็นรูปในเว็บไซต์ธุรกิจ เว็บไซต์อะไร เว็บไซต์หนึ่งอะไรอย่างนี้แหละ ซึ่งป๋าใช้ อันนี้จะเป็นรูปนานแล้ว สมัยตั้งแต่เป็นหนุ่มนู่นแหละ สมัยเจอแพรใหม่ๆ แล้วก็จะมี นั่นแหละ พอเซิร์ชไปปุ๊บก็จะมีชื่อรูปป๋ารูปนี้ขึ้นมา แพรเขาก็เลยสันนิษฐานได้ว่าเขาก็อาจจะแบบว่าได้มาจากในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นรูปที่ป๋าตัดแคปเอาแค่นี้จ้ะ นี่ เออ ซึ่งนางก็ตัดแคปเอาแค่นี้แหละจ้ะ เอาไปลงน่าจะเป็นเว็บไซต์ธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งของนางนี่แหละ แพรก็จำไม่ได้หรอกจ้ะ นั่นแหละ แล้วจะมาเล่าว่าผลกระทบที่เราโดน แล้วก็ทุกคนก็ควรระวัง โดนคืออะไร สมมุติว่าโปรไฟล์นี่ที่ใช่รูปของป๋าเนี่ย ไปแชทกับผู้หญิงคนอื่น แล้วไปทำเหมือนกรณีที่แพรเล่าให้ฟังว่ามีการหลอกเงินกันออนไลน์เนาะ ส่งของไปให้นู่นนี่นั่น แล้วก็เก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเขาใช่รูปป๋านิก ผลกระทบมันก็ต้องตามมา เพราะว่าเขาก็คิดว่าเขาโอนเงินให้ป๋านิกไง เข้าใจฟีลไหม ว่า โอ้ เออ ว่าคุยกับป๋านิกอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งแพรจะบอกเลยว่าเราจะต้องเช็คดีๆนะ จะบอกเลยว่าถ้าใครไปแชทกับผู้ชายที่เป็นรูปแบบว่าหน้าตาเหมือนสามีข้าพเจ้านะคะ อันนี้ 100 ล้านเปอร์เซ็นต์ที่เข้าข้างผัวนะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผัวมึงไปแอบสมัครไว้นี่ แก้เหงาหรือเปล่าแพร ก็คืออาจจะมีก็เป็นไปได้ แต่ถ้าใครได้แชท ได้คุยกับคนนี้ที่ไม่ใช่รูปโปรไฟล์เป็นรูปป๋าเนาะ กรุณาวิดีโอคอลกับมันด้วย แล้วถ้าในวิดีโอคอลเป็นรูปผัวฉันส่งมาให้ฉันเลยจ้ะ เดี๋ยวฉันจะเช็คบิลมันเองเนาะ นั่นแหละ <laughs> ซึ่งนางก็บอกว่านะ ฉันไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นหรอกแพรว่ะ เออ แต่ซึ่งนางก็บอกว่า แต่จริงๆแล้วสามีแพรจะไม่ใช่เป็นผู้ชายที่มานั่งแชทหรืออะไรอย่างงี้เนาะ เพราะว่านางแบบว่าไม่เคยจะมีเวลาที่จะมานั่งแชทอะไรแบบนั้นหรอกจ้ะ ซึ่งก็เหตุผลก็เข้าใจได้ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมานาน เราก็รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไง ซึ่งนั่นแหละจ้ะ ผลกระทบก็คือสมมุติเขาเอาเราไปแอบอ้าง ใช้ชื่อเรา ใช้รูปของเราอย่างเงี้ย คนที่โอนเงินเขาก็จะคิดว่าเขาโอนเงินให้ป๋านิก มันเรื่องราวมันอาจจะโดนมาถึงแพรก็ได้ หรือว่าโดนมาถึงครอบครัวเราอย่างเงี้ย ซึ่งการใช้รูปของคนอื่นไปทำเรื่องไม่ดีไม่ร้าย ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนั่นแหละจ้ะ เราก็เลยจะต้องจัดการ เพราะว่านี่แหละพวกสแกมเมอร์ มันคือสแกมเมอร์ พวกเนี่ยก็คือขโมยรูปที่ดูดีสักหน่อยของคนอื่นอะไรเงี้ย ไปแล้วก็ไปแชทกับสาวไทย ไปแชทกับผู้หญิง ใช้รูปดีๆ เป็นตัวล่อให้ผู้หญิงเข้ามาคุย เข้ามาหา ผู้หญิงที่แบบว่าอยากมีแฟนต่างชาติแหละ เข้ามาหานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็เหมือนเคสเดิมๆแหละจ้ะ ที่แพรเคยเล่าให้ฟัง แล้วก็มีคนโดนเยอะมาก ก็คือโดน ให้ส่งเงินให้เสียภาษีอะไรเงี้ย ซึ่งแพรก็เตือนหลายครั้งแล้วว่ามันไม่มีอยู่จริง แพรบอกเลย ถ้าสมมุติว่าจะต้องเสียภาษีอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ก็คือว่ามันจะต้องมีกระดาษเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ใช่ว่าให้โอนเข้าบัญชีชื่อนั่นชื่อนี่อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เนาะพี่น้อง อย่าไปหลงเชื่อหลงกลเนาะ ซึ่งแล้วถ้าเป็นสามีข้าพเจ้าเนาะ ให้โอนเงินจะส่งแก้วแหวนเงินทองนาฬิกาต่างๆ นานา เงินสดอะไรต่างๆ นานาไปให้ผู้หญิงคนใดสักคนหนึ่งเนาะ ไม่ต้องไปเชื่อมันจ้ะ เพราะว่ามันไม่มีสิทธิ์ มันไม่ส่งไปไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะว่าแพรเป็นคนถือกุญแจเซฟเนาะ มันจะมาเอาเงินสดออกนอก ส่งไปให้ใครไม่ได้เด็ดขาด เพราะว่าแพรเช็คทุกวัน บอกเลย <laughs> ซึ่งแล้วก็ไม่ ป๋านิกก็ไม่มีเงินส่งไปให้ใครเป็นล้านล้านดอลลาร์ เป็นแสนเป็นล้านดอลลาร์จากเงินสด เพราะว่าคนอยู่นี่เขาไม่มีใครพกเงินสดกันเป็นแสนเป็นล้านดอลลาร์ทั้งนั้นแหละจ้ะ แล้วบ้านแพรก็ไม่ได้ใช้เงินดอลลาร์ด้วย เออ นั่นแหละ ไม่ต้องมาคาดหวังว่าเดี๋ยวจะมี โอ้ย ให้ไปเห็นเป็นรูปผัวฉัน ว่าจะส่งกระโปรงกระเป๋าใส่กระเป๋าอีแพร สังวรเอาไว้เลยว่าน่าจะเป็นกระเป๋าอีแพร ถ้าเป็นวิดีโอคอลอะไรเห็นหน้ามันนะ เห็นหน้าผัวฉันนะ แคปมาจ้ะ ส่งมาในเพจ Pajanina แอดไลน์แพรวิว ส่งมาให้อีแพร เดี๋ยวอีแพรจะจัดการให้ เช็คบิลให้จ้ะ หรือถ้าว่ามันบอก ใช่ป๋าจริงๆ เนาะ เฮ้ย เนี่ย ใช่จริงๆ นู่นนี่นั่นอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันจ้ะ ถ้าอยากได้กันก็เอาไปเลย สมมุติว่ามันใช่จริงๆ แต่ตอนเนี้ยชั่วโมงเนี่ยมันคือไม่ใช่ แล้วก็ห้ามเอาใครไปเชื่อเด็ดขาดที่แบบว่า ทางที่ดีอะ วิดีโอคอล ไม่ใช่ว่าแต่กรณีป๋านะ กรณีแบบของคนอื่น ก็ควรจะระวังด้วย แบบว่าผู้ชายคนอื่นเขาแชทด้วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ ระวังจ้ะ ระวัง ระวังตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะ ซึ่งแพรก็โพสต์เตือนหน้าเฟซบุ๊กไปแล้วจ้ะ อันนี้แพรก็มาทำคลิป แพรไม่เคยคิดว่าแพรจะโดนกับตัวเอง เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะโดนอะ เพราะว่าเราก็เตือนคนอื่นมาตลอด แต่ว่าเราไม่โดนหลอกอยู่แล้วไง เพราะว่าเรารู้กลยุทธ์กลโกงของคนพวกนี้อยู่แล้ว แต่เสือกดันมาเอาไปโดนแอบอ้างนั่นแหละ เออ เพราะฉะนั้น สังคมมันน่ากลัว โลกนี้มันน่ากลัว จะทำอะไร จะคุยกับใคร จะไว้ใจใครก็ต้องศึกษาดีๆ เนาะพี่น้อง ศึกษาดูใจคู่ที่คุยกันได้แบบค่อนข้างจะรู้จักกันดี นู่นแหละจ้ะ มันถึงจะมีเรื่องแบบจะส่งของ จะมีของกำนงกำนันอะไร ของกำนันของผู้ใหญ่บ้านนะ มาให้ ซึ่ง ไม่นี่จ้ะ นั่นแหละ มาเตือนมาบอกไว้เลยว่าใครไปเจออยู่ตรงไหนนะ แล้วใครไปเจออยู่เว็บอื่น เพื่อนแพรส่งล่าสุดเพื่อนแพรก็ส่งมาบอกว่าไปเจอ เคยเจออยู่เว็บบาดู รูปป๋าว่ะ เออ หามเลยว่ะ <laughs> ก็ถ้าเขาก็หวังว่าจะไม่มีใครเชื่อแล้วตกเป็นเหยื่อของนางเนาะ ซึ่งของหลายๆ คนอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นห่วงอย่างที่บอกอะจ้ะ นั่นแหละ แพรหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวแพรจะไปกินข้าว แพรจะออกไปกินข้าวแล้วจ้ะข้างนอก นั่นแหละ มาเตือนกันไว้จ้ะ ว่านี่รู้สึกว่าป๋านี่ก็โมโห แล้วก็จัดการบล็อกอันนั้นไปเรียบร้อย แต่ให้เราไปตามหาแบบว่าทุกเว็บไซต์อย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ไงทุกคน แต่ถ้าใครเห็นก็ช่วยเป็นหูเป็นตา แล้วก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณพี่แฟนคลับคนนั้นด้วยที่ส่งข่าวมาให้แพรวารู้เนาะ เออ โอเคจ้า งั้นก็แพรไปแหละ คลิปนี้ยังไงก็บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ